นี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วทางจังหวัดได้เร่งดำเนินการยังไงบ้างแล้วคะ
ครับก็ได้รับรายงานนะครับว่าเกิดเหตุเพลิง ไหม้เป็น ไฟป่านะครับที่บริเวณ เขาปากเบนนะครับหมู่ 4 ตำบลเขาทองนะครับซึ่ง พอได้รับทราบ สถานการณ์แล้วก็ได้เชิญประชุมนะครับศูนย์ปฏิบัติการนะครับ เกี่ยวกับอุบัติภัยนะครับเร่งด่วนเมื่อเช้านี้นะครับก็ได้มีการประเมินสถานการณ์นะครับจากภาคส่วนต่างๆแล้วนะครับว่า ลงมาดูในพื้นที่จริงนะครับก็พบว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้ ภูเขาที่ไฟป่าเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นภูเขาหินปูนนะครับมีความลาดชันสูงนะครับก็คงจะเป็นเกิดจากเหตุในธรรมชาตินะไม่ได้เกิดจาก มนุษย์นะครับเนื่องจากว่ามีความชันมากนะครับตอนนี้ ไฟเนี่ยลุกลามนะขยายวงไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะ เขาลูกนี้เป็นเขาเป็นเทือกเขานะครับซึ่งมีรอยต่อติดกับหลายตำบลในของอำเภอเมืองไม่ว่าจะเป็นตำบลเขาคามตำบลเขาทอง นะครับ แล้วก็เป็นไปทางบ้านท่าเลนด้วยนะครับก็ มีความกังวลนะครับก็ ดูแล้ววิธีการแก้ไขปัญหาก็ต้องใช้จากดับจากข้างบนอย่างเดียวนะครับซึ่งตอนนี้ เราได้ประสานงานนะครับไปยังกรมฝนหลวงนะครับซึ่งจะขออนุมัติจากอธิบดีกรมฝนหลวงนะครับว่าให้เช็คดูว่าปริมาณความชื้นในอากาศของตำบลนี้บริเวณดังกล่าวเนี่ยมีความชื้นเพียงพอหรือไม่ในการที่จะทำฝนหลวงเพื่อให้น้ำเนี่ยมาดับนะครับเพื่อช่วยให้เกิดความชุ่มชื้นนะกับอีกกรณีหนึ่งก็คือการร้องขอไปยังกองทัพภาคที่ 4 ในการสนับสนุนฮอในการนำน้ำมาดับจากด้านบนนะครับก็เป็นเพียงแค่2วิธีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างนะครับ ประสานงานอยู่นะครับถ้าได้รับทราบความคืบหน้ายังไงนะครับก็คงจะได้นำเรียนรายงานให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบซึ่งในขณะนี้ก็จะมีควันปกคลุมไปยังพื้นที่ของหลายตำบล ของอำเภอเมืองนะครับโดยเฉพาะในเขตเทศบาลด้วยนะครับแต่ในเขตเทศบาลเนี่ยเช็คสภาพอากาศจากเมื่อเช้านี้นะครับก็ยังไม่เกินเกณฑ์นะครับแต่ว่าบริเวณโดยรอบนี้นะครับตำบลเขาทองเนี่ยก็เกินเกณฑ์นะครับ38ขึ้นไปนะครับก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับ ได้ อย่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกมานอกนะครับเคหสถานหรือมีความจำเป็นที่จะออกก็ขอให้ใช้แมสป้องกันนะครับโดยเฉพาะแมสป้องกันฝุ่นนะครับ PM 2.5 นะเพื่อดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็ผลความคืบหน้าในการ แก้ไขปัญหานี้เป็นประการใดก็จะได้นำเรียนให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบต่อไปครับ
ได้มีการประเมินสถานการณ์ไหมคะว่าพื้นที่การลุกไหม้มากน้อยขนาดไหน
ก็เราต้องประเมินสถานการณ์ที่เลวร้ายก่อนนะครับเพื่อให้มีการเผชิญ กับภัยได้นะครับเพราะฉะนั้นเราประเมินไว้รุนแรงก่อนนะครับว่า ประเมินว่ามันจะรุนแรงนะครับแล้วก็ ขยายวงกว้างออกไปเพราะว่าตรงบริเวณนี้เป็นเทือกเขาที่ไม่ใช่เป็นเขาลูกโดดๆนะครับเป็นเทือกเขายาวมากแล้วก็ไปใช้เป็นพื้นที่บริเวณกว้างมากไปข้ามกับตำบลเลยแล้วก็มีเลือกสวนไร่นาของพี่น้องประชาชนสวนยางสวนปาล์มค่อนข้างเยอะนะครับที่ปลูกอยู่บริเวณด้านล่างแล้วก็ในหมู่ 4 นี้ก็ระยะห่างที่ดูจากการประเมินเนี่ยจากบริเวณเชิงเขาไปที่ถนนนะครับแขวงทางหลวงของแขวงทางหลวงชนบทเนี่ยประมาณ1 กิโลแค่นั้นเองนะครับติดถนนทางหลวงลาดยางนะครับก็เป็นความกังวล นะครับของจังหวัดนะครับก็คิดว่าเราพยายามเต็มที่นะครับในการที่จะ แก้ไขปัญหาสถานการณ์นะครับแล้วก็คงจะได้นำเรียนพี่น้องประชาชนได้รับทราบครับ
ตอนนี้มีจุดหลักๆในการไหม้สักกี่จุดคะท่านผู้ว่าคะเห็น
ตรงนี้ที่เห็นจากสายตานะครับ มีจุดหลักๆจากเมื่อคืนนี้นะครับจุดแรกนะครับตอนนี้ก็ลามมาเป็นจุดที่2ที่เห็นอยู่นะครับอันนี้ดูแล้วน่าจะมีเชื้อเพลิงปริมาณมากพอสมควรเพราะว่าเห็นเปลวไฟสีแดงๆนะครับแสดงว่าบ่งบอกว่ามีการไหม้ค่อนข้างรุนแรงในส่วนนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ